สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวพฤษภจะมีความใจกว้างนะคะ มีความรอบคอบในตัวเอง แล้วก็มีพลังในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ บางรายอาจจะมีความใจร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะมีความรีบร้อนในการทำสิ่งต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือความประมาทเล็กๆน้อยๆได้นะคะ เรื่องของการงานช่วงนี้นะคะ ถ้ามีเรื่องของคนที่เข้ามาติดต่อนะคะ ก็ต้องดูให้ดี ช่วงนี้อาจจะเจอคนไม่จริงใจนะคะ หรือว่าอาจจะคุยแล้วรู้สึกว่า เอ่อ ไม่ ไม่มีประโยชน์หรือว่าเสียเวลานะคะ อาจจะแบบไม่ถูกใจมากนักอะไรแบบนั้น การจะหา partner หรือว่าหุ้นส่วนธุรกิจที่เข้าใจเราจริงๆในช่วงนี้อาจจะยากสักนิดแบบนั้นนะคะ ทั้งนี้ชาวพฤษภอาจจะมีเพื่อนสนิทนะคะ หรือว่า เอ่อคนที่เราไว้ใจนะคะ ที่จะแนะนำหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะ ใครที่ตกงานก็อาจจะเจอคนแนะนำได้นะคะ แบบนั้น เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีเหตุที่ต้องผ่อนของผ่อนสินค้านะคะ อาจจะมี เอ่อแม้กระทั่งลูกหนี้นะคะ อาจจะเข้ามาล่าช้าหรือว่าคืนเงินให้เราช้านะคะ การเงินอาจจะติดขัดได้ง่ายสำหรับชาวพฤษภ ช่วงนี้อาจจะทำให้ต้องบริหารจัดการเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ บางรายก็จะเสียเงินเพราะการเดินทางหรือว่าเกิดการลงทุนได้ง่ายนะคะ เรื่องของสุขภาพระวังความเจ็บป่วยจากการเดินทางต่างๆ ความประมาทนะคะ ต้องตรวจเช็คยานพาหนะให้เรียบร้อยนะคะ บางรายอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเหล้าบุหรี่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ การทานอาหารที่ไม่ ไม่เป็นประโยชน์แบบนั้นนะคะ ก็ให้หมั่นออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นค่ะ คนโสดช่วงนี้ถ้าพบรักนะคะ ก็จะมีจากการเดินทางนะคะ บางคนอาจจะพบรักกับชาวต่างชาตินะคะ หรือคนที่มีลักษณะสูงใหญ่นะคะ เป็นคนผิวขาว อันนี้ก็ถูกโฉลกนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์วางแผนเดินทางร่วมกันนะคะ หรือว่า วางแผนเกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องการงานเรื่องอาชีพนะคะ เรื่องของครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์อยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในครอบครัวร่วมกันค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ